สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบควบคุมนะครับอุณหภูมิของตู้เลี้ยงปลานะครับสามารถตั้งโปรแกรมอุณหภูมิได้นะครับโดยใช้นะครับในส่วนของตัว Peltier Electric นะครับทำหน้าที่ในการสร้างความเย็นและความร้อนนั่นเองนะครับสำหรับการควบคุมนะครับอุณหภูมิในตู้ปลานั้นนะครับ เพื่อให้นะครับมีอุณหภูมินั้นที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลานั่นเองนะครับในที่นี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของ Thermoelectric Peltier นะครับที่จะทำหน้าที่ในการสร้างความร้อนและความเย็นนั่นเองนะครับ โดยตัว Thermoelectric Peltier ตัวนี้นะครับก็จะนะครับทำการรับนะครับกระแสไฟฟ้านะครับมาจากตัว control ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว control ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของนะครับ Arduino Uno นะครับ ATmega 328P นะเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับทำการ interface กับจอ LCD นะครับและนะครับในส่วนของ keypad นะครับเพื่อไว้สำหรับในการตั้งนะครับค่าของอุณหภูมิที่จะทำหน้าที่ในการนะครับเซตค่าอุณหภูมิ เพื่อควบคุมค่าอุณหภูมิของตู้ปลาให้เหมาะสมตามค่าที่เราเซตไว้นะครับสำหรับตัวอุณหภูมิของเรานะครับที่ทำการเซตก็จะมีแบบ low แล้วก็ high นะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมินะครับอยู่ระหว่าง low กับ high ที่เราตั้งไว้นะครับ ตัว Peltier Electric ตรงนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็คือไม่มีไฟปล่อยออกมาจาก Peltier Electric นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมินะครับต่ำกว่าจุดที่เราตั้งไว้นะครับ ตัว Peltier Electric ก็จะทำหน้าที่นะครับในการสร้างนะครับความร้อนขึ้นมานะครับสำหรับความร้อนนะครับ เราก็จะอาศัยนะครับน้ำนะครับที่เป็นตัวไหลผ่านในส่วนของ sink นะครับสีฟ้าตัวนี้ ซึ่งตัว sink สีฟ้าตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะรับน้ำเข้าและน้ำออกได้นะครับ โดยน้ำตัวนี้นะครับก็จะนะครับทำการพาอุณหภูมิที่ตัว Peltier Electric ตัวนี้นะครับทำการสร้างขึ้นนะครับ โดยตัว Peltier ตัวนี้นะครับสามารถที่จะสร้างทั้งร้อนและทั้งเย็นได้นะครับ โดยการกลับขั้วแหล่งจ่ายไฟนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมน้ำในส่วนของแหล่งจ่ายไฟ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เพื่อทำหน้าที่สั่งให้ตัว Peltier นั้นสร้างความร้อนหรือความเย็นตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับสำหรับนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้นะครับก็จะใช้นะครับ DS18B20 นะครับเป็นแบบ waterproof นะครับก็คือแบบกันน้ำนะครับสามารถที่จะจุ่มลงไปในน้ำของตู้ปลาได้เลยนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับเราได้ทำในส่วนของตัวระบบควบคุมนะครับ ฉะนั้นทางนะครับน้องๆจะต้องนำตรงส่วนของตัว Peltier ตัวนี้ไปติดตั้งกับตัวตู้ปลาเองนะครับ แล้วก็ทำการปั๊มน้ำเพื่อให้น้ำนะครับไหลผ่านตัวนะครับ sink สีฟ้าตัวนี้นะครับ ส่วน sink ด้านบนตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการระบายความร้อนหรือความเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าตัวเครื่องนั้นจะสั่งออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมีในส่วนของพัดลมนะครับ ระบายความร้อนขนาด 12 โวลต์ที่ต่ออยู่ข้างนอกนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการระบายความร้อนให้กับ Peltier ได้อย่างพอเพียงนั่นเองนะเพื่อไม่ให้ Peltier นั้นเกิดความเสียหายในการใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับนะครับถ้าเกิดว่าค่าอุณหภูมินะครับอยู่ระหว่างค่าที่เราตั้งไว้ระหว่าง low กับ high นะครับนั้นตัวเครื่องก็จะสั่งให้ตัว Peltier ตัวนี้หยุดทำงานโดยนะครับปลดแหล่งจ่ายไฟออกนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะจ่ายแหล่งจ่ายไฟเป็นบวกหรือเป็นลบได้นะครับ ตามค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้และอุณหภูมิที่อ่านได้นั่นเองครับแบบอัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของจอ LED นะครับ2ดวง ดวงสีเขียวก็คือทำงานแบบโคอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงกว่าค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการสั่งให้ตัว Peltier ด้านนะครับ sink สีฟ้าตัวนี้นะเย็นนั่นเองนะครับ เพื่อให้น้ำนั้นทำการลดอุณหภูมิลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่าของอุณหภูมินะครับต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้หลอด LED สีแดงตัวนี้ก็จะติดนะครับ นั่นแสดงว่าตัวเครื่องนั้นกำลังสั่งให้ตัว Peltier นั้นสร้างความร้อนนะครับ ตรงส่วนของ sink สีฟ้าตัวนี้นั่นเอง ฉะนั้นน้ำก็จะมีค่าอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงค่าอยู่ระหว่างนะครับ ในส่วนของค่าที่เราเซตเอาไว้ ฉะนั้น Peltier จึงหยุดทำงานนั่นเองนะครับ สำหรับตัว power supply ของเรานะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ switching computer นะครับ ขนาด 12 โวลต์นะครับ ประมาณ 16 แอมแปร์ เราใช้ส่วนของ 5 โวลต์นะครับ เพื่อมาทำการเลี้ยงวงจรทั้งหมดรวมถึง Peltier ตัวนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนื่องจากว่าตัว Peltier เนี่ยค่อนข้างที่จะกินกระแสค่อนข้างมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ในส่วนของ switching นะครับ ขนาด 12 โวลต์จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ มาดัดแปลงนะครับทำการต่อระบบให้จ่ายไฟออกมาอัตโนมัติ ในกรณีที่เปิดสวิตช์นั่นเองครับ ฉะนั้นตัว switching power supply ของตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะจ่ายนะครับกระแสไฟฟ้าได้อย่างพอเพียงสำหรับระบบของเรานั่นเองครับสำหรับนะครับการนะครับทำงานของนะครับการทดสอบการทำงานครับ แล้วก็เพียงแค่นะครับเปิด switching com นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับเปิดเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการเริ่มทำงานนะครับ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานปุ๊บจอ LCD นะครับก็จะขึ้น T นะครับ ก็คือค่าอุณหภูมิที่วัดได้ณขณะนั้นนะครับ จากอันนี้คือจากตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ แล้วก็ T low กับ T high นะครับ ก็คือค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้ด้านต่ำและด้านสูงนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่า T low T high เนี่ยค่า default นั้นเป็น0นะครับ ฉะนั้นค่า default เป็น0แต่ตอนนี้อุณหภูมิอ่านได้ 31 องศาแล้ว ฉะนั้นค่าอุณหภูมิที่อ่านได้สูงกว่าค่าต่ำที่เราเซตเอาไว้นะครับสูงกว่าค่าสูงที่เราเซตเอาไว้ก็คือ0ณที่นี้นะครับ ฉะนั้นตัว LED สีเขียวจึงติดเพื่อที่จะนะครับสั่งให้ตัว Peltier เนี่ยทำงานแบบสร้างความเย็นในส่วนของท่อสีฟ้านั่นเองครับ ฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับอุณหภูมิที่อ่านได้ก็จะค่อยๆนะครับลดลงมาอย่างช้าๆนะครับ แล้วแต่นะครับขนาดของตู้ปลานั่นเอง ซึ่งในการใช้งานจริงครับ เราก็จะอาศัยปั๊มน้ำปั๊มให้ผ่านน้ำในส่วนของซิงค์สีฟ้าตัวนี้เพื่อนำพาความเย็นไปใช้งานต่อไปนั่นเองนะครับ นะครับตอนนี้ นะครับตัว ซิงค์ก็เย็นนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันอยู่ใกล้พัดลม พัดลมนั้นสร้างความร้อนนะครับ เนี่ยนะครับ พอดีพัดลมมันสร้างความร้อนนิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตัว นะครับ sink ตรงนี้ก็จะค่อยๆเย็นนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเกิดมีน้ำไหลผ่านน้ำก็จะค่อยๆเย็นนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเซตค่าอุณหภูมินะครับ เราก็กดนะครับดอกจันในส่วนตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง เมื่อเราจ่ายกดดอกจันปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะสั่งตัดไฟนะครับ Peltier ทำให้ Peltier เนี่ยไม่ทำงานครับ ฉะนั้นเมื่อ Peltier ไม่ทำงานปุ๊บนะครับ ก็จะไม่มีการสร้างความเย็นเพื่อรอให้เราเซตได้เสร็จสิ้นนั่นเองครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ สมมุติว่าเราเซตอยู่ที่ประมาณอุณหภูมิของน้ำด้าน low นะครับ ก็คือสมมติกด เลือกเป็น 28 นะครับ พอเสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ด้าน high นะครับ ก็ต่อไปได้เลยสมมติ35 แล้วกัน เอ้ย3 32 นะครับ ใกล้ดี ครับพอเสร็จร้อยปุ๊บก็โอเคนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะอุณหภูมิที่อ่านได้นะตอนนี้เนี่ยนะมันคือ 30 นะครับ 30.7 นะครับ แต่ว่านั้น 30.7 เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่าง 28 และ 32 ครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว Peltier เลยไม่ทำงานครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทดสอบ Peltier ด้านความเย็นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอาไฟเนี่ยนะครับลองมาลนในส่วนของตัวเซนเซอร์ตัวนี้ดูนะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของการทำงานของเครื่องนั่นเองนะครับ เราก็ลองไฟดูนะครับ ให้อุณหภูมินั้นสูงกว่า 32 นะครับ พออุณหภูมิสูงกว่า 32 ปุ๊บนะครับ ตัว Peltier ก็จะเริ่มทำงานให้โดยการกำเนิดความเย็น สังเกตได้จากตัว LED สีฟ้าเนี่ยติดขึ้นมานะครับ ฉะนั้นนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าตัว sink สีฟ้าตรงนี้ก็จะ ค่อยๆเย็นนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ เอามาสัมผัสกับตัวนี้โดยตรงนะครับ น้ำอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ในว่าซิงค์เนี่ยเริ่มเย็นนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงครับสำหรับนะครับตู้ปลานะครับ ถ้าเกิดว่าตู้มีขนาดใหญ่นะก็ต้องปล่อยให้น้ำมันไหลผ่านในปริมาณค่อนข้างพอสมควรนะครับ อันนี้คือตัวซิงค์นะครับกำลังทำความเย็นอยู่นะครับ Peltier ของเรากำลังทำความเย็นอยู่ก็คือ ไฟ LED สีเขียวติดนั่นเองนะครับแล้วอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก 40 กว่านะครับ ก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนต่ำกว่าค่า 32 นะครับ สังเกตว่า LED สีเขียวยังติดอยู่นั่นคือเครื่องยังสั่งให้ สร้างความเย็นอยู่นั่นเองนะครับ พัดลมตรงส่วนนี้ก็จะหมุนไปตลอดเวลาที่เครื่องทำงานนะครับ นะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับอยู่ที่ 31 ก็คืออยู่ระหว่าง 28 กับ 32 นะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ย หยุดทำงานไปแล้วนะครับ ก็คือตัดไฟให้ Peltier แล้ว ฉะนั้น Peltier ก็จะไม่สร้างความเย็นและความร้อนนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิ ของเรานะครับ เซตไว้ด้าน low ก็คือ 28 แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 28 ครับ จะเกิดอะไรขึ้น เราก็เอาน้ำเนี่ยมาฉีดนะครับ ลองดูนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ นะครับ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ก็จะเห็นว่าไฟสีแดงติดนั่นคือสั่งให้ตัว Peltier เนี่ยนะครับ สร้างความร้อนนั่นเองนะครับ เมื่อ Peltier สร้างความร้อนจะเกิดอะไรขึ้นครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับครับ เราแตะกับซิงค์ตรงนี้เลยครับ ร้อนจัด พอถึงเวลาปุ๊บนะครับ ค่าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 28 และ 32 ก็จะหยุดการทำงานอัตโนมัตินะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิไว้ให้คงที่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ Peltier ก็จะสร้างความเย็นนะ คือสลับกันนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าซิงค์ร้อนมากเลยครับ สร้างความร้อนง่ายกว่าความเย็นเยอะเลยนะครับ ครับผม จะเห็นว่านะครับการสร้างความร้อนเนี่ยจะง่ายกว่าความเย็นนะครับ ตอนนี้ครับอุณหภูมิอยู่ระหว่างนะครับ 28 กับ 32 แล้วก็คืออ่านได้ประมาณ 30.2 นะครับ ฉะนั้นเครื่องก็หยุดทำงาน